แต่ว่าสำหรับอาจารย์เนี่ยสำคัญยังไงทำไมเราต้องลดดอกเบี้ย
เงินเฟ้อก็ยังไม่เข้าเป้า จี ดี พี ก็ยังโตไม่เข้าเป้า แล้วทำไมถึงคิดว่าดอกเบี้ยนโยบายที่สูงผิดปกติจะเหมาะสมอะครับ ลดดอกเบี้ยวันนี้เนี่ยกว่าผลจะได้ประโยชน์เนี่ยคอยไปหกเดือนเก้าเดือนสิบสองเดือนเลยนะดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปตรงตรงโซนสามที่ผมให้ดูนั่นน่ะตอนปลายปีที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าใครดูปีนี้จะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่อง ตัวเลข non performing loan คือหนี้เสียบวกกับหนี้กำลังจะเสียของทั้งระบบก็จะเห็นว่าส่วนนี้มันเริ่มปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาสามไตรมาสจากตัวเลขเท่าที่มีอยู่คือไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองของปีนี้มันก็เลยบอกว่าไอ้นโยบายการเงินที่ตึงมากๆเนี่ยมันเริ่มส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาของสถาบันการเงินที่ไปทำให้มันตึงขึ้นไปอีกผมถึงตั้งคำถามว่าภาวะแบบนี้คุณเรียกได้ยังไงว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแล้วเงินเฟ้อจะกลับเข้ากรอบเพราะอย่างนี้มันไม่ดูเหมือนเงินไม่ฟื้นตัวนะถ้าฟื้นตัวเนี่ยไอ้อย่างนี้มันไม่เกิดเนี่ยครับเวลาฟื้นตัวเนี่ยแบงก์ต้องอยากปล่อย
ส่วนทางที่จะเป็นทางออกนะคะ คือถ้าเฉพาะสั้นๆนี้ก่อนนะคะ บาทมันแข็งมากแล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นผลกระทบก็คือผู้ส่งออกก็โอดครวญแล้วนะคะ ว่ามันเป็นปัญหา แบงก์ชาติทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์ ลดดอกเบี้ยคือคำตอบหรือเปล่า หรือทำอย่างอื่นได้ไหมแทรกแซงอย่างอื่น
ถามแบงก์ชาติสินั่นหน้าที่ของแบงก์ชาติเขาเป็นหน้าที่เขาเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ในอยู่ในอำนาจแบงก์ชาติหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สภาพคล่องเป็นอำนาจของเขาค่าเงินบาทเป็นอำนาจของเขาครับ
ค่ะ แต่คือในในมุมของของทางทฤษฎีอะค่ะอาจารย์ มันมันมีตัวเลือกอะไรได้บ้าง ถ้าเราต้องการให้บาทชะลอการแข็งหรือให้มันอ่อนลง
ลดดอกเบี้ยครับลดดอกเบี้ยครับแล้วก็ลดดอกเบี้ย
ทางเดียวเลยเหรอคะอาจารย์
ก็ไม่รู้แบงก์ชาติเขาอาจจะมีทางอื่นมั้งแต่ว่าในหลักการก็เจอโรมพาวเวอร์เขาถึงคิดแต่เรื่องดอกเบี้ยทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมครับแล้วพวกเราถึงตามเรื่องดอกเบี้ยทั้งวันทั้งคืนไงก็ก็หลักการมันง่ายๆอะครับนโยบายการเงินหลักๆก็คือเรื่องของดอกเบี้ยจริงไหมครับเราถึงเราถึงทุกวันในรู้จากรู้ว่าทำไมเจอโรมพาวเวอร์พูดอย่างนั้นคนที่อยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงินของเขาแต่ละคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าดอกเบี้ยสำคัญจริงๆนะครับดอกเบี้ยดอกเบี้ยจริงๆในอีกด้านหนึ่งก็คือราคาของเงินน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าคุณอยากให้เงินมันราคาถูกบาทอ่อนก็ต้องทำให้ราคามันถูกราคาถูกก็คือดอกเบี้ยต่ำนะครับ
ค่ะอยากให้อาจารย์ให้ความรู้พวกเรานะคะอธิบายเพิ่มเติมนะคะที่อาจารย์บอกว่าดอกเบี้ยมันมันสำคัญมากๆนะคะเราถึงได้มาคุยกันอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เป็นข่าวทุกวันว่าแบงก์ชาติช่วยลดดอกเบี้ยหน่อยนะคะแล้วคือแบงก์ชาติก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างว่า ตอนนี้เศรษฐกิจมันกำลังเข้าเป้านะคะเงินเฟ้อก็ค่อยๆกลับขึ้นมาอาจจะยังไม่จำเป็นต้องทำนะคะมันมีส่วนส่วนที่เรามองไม่ตรงกันอยู่แต่ว่าสำหรับอาจารย์เนี่ยมันมันสำคัญยังไงทำไมเราต้องลดดอกเบี้ย
อ้าวก็ดูดูตารางเมื่อกี้ไงก็ เงินเฟ้อก็ยังไม่เข้าเป้า จี ดี พี ก็ยังโตไม่เข้าเป้าเห็นไหม ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ จี ดี พี โตแค่ประมาณเฉลี่ยไล่มาเท่าที่มีตัวเลขประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเฟ้อก็ต่ำกว่ากรอบล่าง แล้วทำไมถึงคิดว่า ดอกเบี้ยนโยบายที่สูงผิดปกติ จะเหมาะสมนะครับ
มันมี มันมีต้นทุนอะไรไหมคะถ้าเราจะต้องลดดอกเบี้ยค่ะอาจารย์
ต้องไปถามแบงก์ชาตินะครับต้องไปถามแบงก์ชาติเลย ใช่ไหมครับเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นข้อมูลผมมีข้อมูลเบสิกแค่นี้แหละมันมันมันเป็นประเด็นหลักๆอยู่แค่นี้คราวนี้มันเอ่อ มันมันจะมี ประเด็นที่ผมเองเนี่ยเคยตั้งคำถามและเคยคุณคุยกับคุณกีตาร์มาแล้วว่าระวังนะว่านโยบายการเงินเนี่ย มันมี impact lag ก็คือลดดอกเบี้ยวันนี้เนี่ยกว่าผลจะได้ประโยชน์เนี่ยมันอีกตั้งคอยไปหกเดือนเก้าเดือนสิบสองเดือนเลยนะ นะครับ เอ่อเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมถึงเตือนว่าตอนที่บาทตอนที่เอ่อเรา ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปตรงตรงโซนสามที่ผมให้ดูนั่นน่ะ นะครับตอนเอ่อตอนปลายปีที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าใครดูปีนี้จะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่อง เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณหกเดือนถึงเก้าเดือนที่มันจะมี impact คราวนี้ impact ที่ว่าเนี่ย คนก็จะถามว่าเอาดอกเบี้ยนโยบายมันก็คือการกู้ยืมข้ามคืนของธนาคารเท่านั้นทำไมมัน impact ไปได้ไกลมัน impact ไปได้ไกลเพราะว่ามันเป็นปัจจัย พื้นฐานของดอกเบี้ยข้ามคืน แล้วมันก็จะกระทบกับดอกเบี้ยหนึ่งเดือนสามเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีคราวนี้เลยไปกว่านั้นเนี่ยมันจะ ดอกเบี้ยนโยดอกเบี้ยระยะยาวอย่างพันธบัตรห้าปีสิบปีเนี่ยอาจจะมีเหตุผลดูได้จากเอ้ยมันอาจจะได้รับผลกระทบจาก การกู้ยืมของรัฐบาลนะครับพูดง่ายๆคือรัฐบาลหนี้เยอะเพราะรัฐบาลก็จะออกหนี้ระยะยาวมันก็จะเป็นตัวที่ชี้นำดอกเบี้ยระยะยาวเป็นหลักฉะนั้น yield curve เนี่ยมันก็จะถูกดึงตรงตรง short end โดยนโยบายการเงิน long end เนี่ยอาจจะโดย ดอกเบี้ยนโยโดยนโยบายการคลังหนี้สาธารณะทั้งของไทยและของอเมริกา นะครับประเด็นจะเป็นอย่างนั้นคราวนี้ ถ้า คุณกีตาร์ไปดูดูชาร์ตที่ผม มีอีกต่อไปเนี่ยผมจะให้ดูว่าพอ ดอกเบี้ยนโยบายมันสูงเนี่ยนะครับก็จะแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบงก์เขาก็ต้องระมัดระวัง เขาก็จะระมัดระวังแล้วพอสถานการณ์มันตึงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย จนกระทั่งเขาเริ่มเห็นว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วในรูปนี้คือรูปของการเอาตัวเลข non performing loan คือหนี้เสียบวกกับหนี้กำลังจะเสีย ของทั้งระบบ ก็จะเห็นว่า ส่วนนี้มันเริ่มมันเริ่มปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาสามไตรมาสจากตัวเลขเท่าที่มีอยู่คือไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองของปีนี้ นะครับพอแบงก์เขาเห็นแบบนี้ เขาก็บอกว่าเขาไม่เอาแล้ว นะครับเพราะว่าพอหนี้มันเสียเขาต้องตั้งสำรองเยอะมันไม่คุ้ม ที่จะไปปล่อยกู้เพราะว่าปล่อยกู้เนี่ยเขาชาร์จดอกเบี้ยสมสมมติว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตั้งสำรองทีหนึ่งมันตั้งสำรอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมันก็เลยบอกว่าไอ้นโยบายการเงินที่ตึงมากๆเนี่ย มันเริ่มส่งผลให้ให้ให้มันเกิดปฏิกิริยาของสถาบันการเงิน ที่ไปทำให้มันตึงขึ้นไปอีก นะครับเพราะว่า พอเขาเห็นอย่างนี้มันมีเขาเรียกว่า negative feedback loop แล้วพอแบงค์เขาเจออย่างนี้เขาก็ปล่อยกู้ ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น พอเขาระมัดระวังมากขึ้นลูกหนี้ก็ยิ่งขาดสภาพคล่องก็ดีไม่ดีจะเป็น เอ็น พี แอล หรือจะเป็น special mention มากขึ้นก็จะยิ่งทำให้เขาระมัดระวังมากขึ้นนะครับดูดูรูปต่อไปก็จะเห็นนะว่าถ้าถ้าเอารูปต่อไปขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าการปล่อยสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นภาพด้านซ้ายคือสินเชื่อโดยรวม หรือการปล่อยสินเชื่อด้านขวาคือปล่อยสินเชื่อให้ เอส เอ็ม อี เนี่ย แบงก์ปล่อยสินเชื่อโดยรวมให้ลดลง ทั้งหมดเลย ที่โดนหนักกว่าคือ เอส เอ็ม อี เพราะว่าสินเชื่อที่ปล่อยเนี่ยปล่อยลดลงต่อเนื่องมาหกไตรมาสแต่สินเชื่อโดยรวมเนี่ยมันลดลงไปในสามไตรมาสที่ผ่านมา ถึงกลางปีนี้ เราเราเริ่มเราเริ่มเข้าไปสู่ภาวะที่ ผมถึงตั้งคำถามว่าภาวะแบบนี้คุณเรียกได้ยังไงว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแล้วเงินเฟ้อจะกลับเข้ากรอบ เพราะอย่างนี้มันไม่ดูเหมือนเงินไม่ฟื้นตัวนะถ้าฟื้นตัวเนี่ยไอ้อย่างนี้มันไม่เกิดเนี่ยครับเวลาฟื้นตัวเนี่ยแบงก์ต้องอยากปล่อย สินเชื่อต้องโต เอ็น พี แอล ต้องลง เอส เอ็ม เอส เอ็ม ต้องลง Special Mention Loan ต้องลงนะครับ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่ เป็นตัวสะท้อนว่าสภาพคล่องมันตึงมากนะคะ มันอาจจะตึงขึ้นเรื่อยๆด้วยหลังจากนี้นะคะ แต่ว่าคือสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลย
ไม่ใช่อาจจะ
ค่ะ
ตึงขึ้นแน่ๆเพราะว่าถ้าบาท
ตึงขึ้นแน่ๆค่ะ
ถ้าบาทแข็งแล้วส่งออกเขาเขาเขาแย่ลงเขาไม่ดีเท่าเท่าที่คาดเพราะเราส่งออกทั้งทั้งสินค้าและทั้งบริการนะครับท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบจากบาทที่แข็ง แล้วแล้วเราก็บอกเองไงว่า ประเทศนี้เนี่ย จี ดี พี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากส่งออกสินค้าและบริการ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองในสาม ของประเทศนี้มันกำลังเจอ headwind เนี่ย ทำไมถึงคิดว่าเศรษฐกิจจะฟื้นได้ดีอะครับ